สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วิดีโอนี้เราก็อยู่กันในช่วงของข่าวสั้นทันเกมกับ Channel StepPLAY ครับสำหรับข่าวสั้นของเราในวันนี้นะครับ ก็จะอยู่กันในเกมมือถือ Blade and Soul Revolution จากค่าย Netmarble นั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับทาง Netmarble ก็ได้ทำการเตรียมที่จะเอา Blade and Soul Revolution เนี่ยมาเปิดให้บริการในรูปแบบเซิร์ฟเวอร์ global แบบที่มีภาษาไทยด้วยนะครับ
천하가 두 세력으로 나뉘 어진 혼 란의 시 대.
แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะแยกเซิร์ฟเวอร์ global กับแยกเซิร์ฟไทยออกมาหรือเปล่า
끝이 보이지 않는 전쟁 은 언제 까지 계속될 것인가.
เรามาพูดถึงข้อมูลของเกม Blade and Soul Revolution กันดีกว่านะครับ
평등이라는 명목 하 에
สำหรับ Blade and Soul Revolution เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือแนว
타인을 짓밟 는 자들.
MMORPG นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวละครให้เลือกสร้างทั้งหมด 4 เผ่าด้วยกันครับ ได้แก่เผ่าจิน เผ่ากร เผ่าคุณ แล้วก็เผ่าลินนะครับ และมีอาชีพให้เลือกเล่นกันถึง 4 อาชีพด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ Blade Master Kung Fu Master Destroyer แล้วก็ Frost Master นั่นเองนะครับโดยทางทีมงานเนี่ยก็ได้บอกมาว่าสำหรับอาชีพอื่นๆเนี่ยก็จะมีแผนที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคตอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในตรงนี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นจุดเด่นของเกม Blade and Soul นะครับที่เรียกได้ว่าในเวอร์ชัน PC ก็ต้องมีนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันมือถือก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือระบบวิชาตัวเบานั่นเองนะฮะซึ่งก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะโลดแล่นไปบนท้องฟ้า หรือว่าบนผืนดินได้อย่างอิสระเลยนะครับสำหรับระบบการต่อสู้เนี่ยก็อย่างเช่นในเรื่องของ skill นะครับทางเกมเขาก็ได้ยืนยันมาว่า แต่ละอาชีพเนี่ยจะมี skill ให้เลือกใช้กว่า 30 แบบเลยครับ แล้วก็สามารถจะ combo skill กันได้นะฮะ แล้วก็มีระบบสงครามเหล่าทัพด้วยนะครับ หรือผมขอเรียกว่าสงครามแบ่งฝ่ายนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมได้ แล้วก็จุผู้เล่นได้ถึงสูงสุด 500 คนเลยด้วยกันนะครับโหเยอะมากนะครับ ในสนามหนึ่งนี่คือแบบจะ lag ไหมครับเนี่ย <laughs> แล้วก็ระบบอื่นที่มีก็อย่างเช่นระบบเขาเรียกว่าเป็น community หมู่บ้านนะครับ ซึ่งเจ้าหมู่บ้านเนี่ยมันก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะพบปะผู้คนต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถจะพูดคุยแบบกันหน้าเตาหลอมได้ แล้วก็สามารถที่จะประลองฝีมือแบบเพื่อกระชับความสัมพันธ์อะไรกันอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สำหรับจุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ตามหน้า dungeon ต่างๆครับหรือว่าหน้าเตาหลอมอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปอยู่บริเวณนั้นได้นะครับ แล้วต่อไปก็แน่นอนว่าต้องมีครับก็คือระบบสำนักหรือที่เรียกว่ากิลด์นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ จริงๆแล้วเนื้อเรื่องนี้ผมต้องพูดแรกๆเลยนะแต่ว่าผมดันเอาพูดตอนสุดท้ายเลยครับก็สำหรับในระบบของเนื้อเรื่องนะครับ
다 시 되돌릴 수 없는 시간 들.
ก็ผมขอยืนยันว่าตรงนี้เนี่ยยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ ยังคงเข้มข้นเหมือนกับในเวอร์ชันของ PC เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็เข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมาแล้วนะครับก็เลยทราบดีว่ามันเป็นยังไงนะครับ
절 망 속 에서 살아 남기 위해 어 둠에 맞서 끝까지 싸울 것이다.
ภาพฉากต่างๆนี่แจ่มแจ่มมากนะครับสำหรับในเรื่องของระบบเสียงเนี่ยผมจะบอกว่าก็เรียกได้ว่าเหมือนกับ
모든 것이
port เอามาจากในเวอร์ชัน PC เลยนะ
제자 리 를 찾을 때까지.
คือคุณภาพเสียงนี่คือยังดีงามทุกประการเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในเวอร์ชันมือถือนะครับทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้มีการเพิ่มฉาก cutscene เข้าไปนะครับรวมมากกว่า 150 ฉากด้วยกันนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
나의 복수는 이제 시작이다.
โดยตัวเกมนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดแฟนเพจแล้วครับแล้วก็เปิดเว็บไซต์ด้วยนะฮะรวมถึงกำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนกันในวันที่
이 깃밥 는 자들.
24 มีนาคมนี้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปกดไลค์แฟนเพจของทาง
소 중한 이를 지키기 위 해 칼을 뽑 아드는 자들.
Blade and Soul ได้นะครับรวมถึงเข้ากลุ่ม community ที่อยู่ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อที่จะติดตามข่าวสารต่างๆของเกมนั่นเองนะครับ
과연 그 들은 새로운 세 상을 맞이할 수 있을까?
โอเคครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องของ StepPLAY นะครับก็ขอฝากให้กดติดตามเอาไว้กันสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถจะแชร์ออกไปได้นะฮะ
결 국 이 곳에 서 누 가 승 리하더 라도 모든 것은 나 진 서연의 뜻 대로.
ตอนนี้ผมโจ๊บขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ